เขาจะใช้หินลองดูข้างบนนะฮะทุกท่านเห็นนะมันจะใช้หินเป็นก้อนแล้วก็ค่อยๆเรียงผสมหินตุดอิฐปูนทรายคืองานไม่ค่อย
โบสถ์นี้หรือโบสถ์นู้น
โบสถ์อันนี้เนี่ย
โบสถ์หลังคาแดงนี่แหละ
อันนู้นด้วย หลังคาแดงนี่คืออันเก่าปัญหาของมันคือช่วงรอยต่อระหว่าง 1,600 กว่าๆเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ขึ้นในโคลัมเบียครับพังเกือบหมดยกเว้นโบสถ์เนี่ยก็ศักดิ์สิทธิ์นะครับด้านหน้าพังไปแต่ส่วนเดียวส่วนที่เป็นหอระฆังกับส่วนเขาเรียกหน้าบันก็คือทางเข้าอันนั้นพังลงยุบเพราะมันเป็นอาคารที่สูงส่วนโบสถ์ยังคงอยู่สภาพเดิม ถ้าเป็นเมืองไทยก็มาตรจันนะครับหลวงพ่อดีมากนะฮะก็ถือว่าศักดิ์สิทธิ์แล้วเขาก็เลยมีการบูรณะโบสถ์ขึ้นมาใหม่
ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ขนาดไหนแท่งทองเลยเหรอ
ประมาณนั้นเลยเฮีย
แท่งทองเลยครับ
<laughs> ในนั้นเลยเพราะว่ามันไม่พังไง
อ่า
มีแค่หอระฆังเท่านั้นเองที่พังไปเขาไม่เป็นไรอะอันนั้นก็มีการต่อเติมเพิ่มขึ้นมาใหม่เสริมแต่งขึ้นมาใหม่แต่นอกนั้นทุกวันอาทิตย์ก็ยังเป็นที่ประกาศใช้ประกอบพิธีกิจศาสนามานับตั้งแต่
เรามาเดินตลาดเก่าของโคลัมเบียนะเมืองโบโกตา ในตอนเช้าของวันที่ 22 กุมภาพันธ์
สร้างครั้งแรกนะฮะ ตอนหลังนะครับพอโคลัมเบียเป็นประเทศที่มีเอกราชนะครับสิ่งหนึ่งที่เขาไปเล่นในเกมโลกใช่ไหมฮะเขาจะต้องมีทองคำนี่นะฮะประเทศโคลัมเบียไม่มีการเปิดเผยนะครับว่าทองคำมีมหาศาลมากกว่าผมมองว่าไม่รู้นะตอนนี้เฮียเขาเมากันอยู่ว่าน่าจะมากกว่าไอ้ฟอร์ดน็อกแล้ว <laughs> ที่นี่
เฮ้ย วอดน็อกตอนที่เอาเงินดอลลาร์พิมพ์ออกไปซื้อ
ถูกไปซื้อทองกลับมานะเขาก็เลยมีการตั้งนี้ขึ้นมาชาติโคลัมเบียตึกนี้นะตึกสี่เหลี่ยมตรงนี้นี่คือแบงก์ชาติ
ไล่ทองกลับมาเออ
เขาเอาอะไรมาเก็บไว้รู้ไหม
นี่แบงค์ชาติ
เขาเอาทองคำสมัยสเปนที่มีการค้นพบจากพวกอินคามายันทั้งหมดเอามารวมไว้ที่นี่เนี่ยก็ด้านหลังตึกตรงนี้ครับทุกท่านเดี๋ยวเราจะกลับมาชมแล้วทองคำชุดนี้ มี 55,000 ชิ้นในโลก ใหญ่มากที่สุดแล้วนะครับนะฮะซึ่งทองจะใช้ในประกอบพิธีกรรมต่างๆเดี๋ยวเราเข้าไปชมตอน
อยู่ในพิพิธภัณฑ์ทองคำนะครับ
หน้ากากเยอะหน้ากากเยอะ
หลังที่เราไปดูโบสถ์แล้ว ใช่ถ้าใครที่เคยเห็นที่เป็นรูปหน้ากากหน้ากากนั้นไม่ได้ใช้คนเป็นนะฮะใช้กับผู้วายชนไปแล้วนะฮะแล้วก็เครื่องประกอบพิธีทุกอย่างที่นี่ใช้ทองทั้งหมดสมัยก่อนแถวเนี้ยฮะอเมริกาใต้เนี่ยทองเยอะที่สุดสเปนที่เข้ามาเนี่ยเขาเรียกว่ายุคตื่นทองครับเขาไม่ได้สนใจคนนะเขาสนใจทอง <laughs> เพราะว่า เวลาเราไปดูโบสถ์ที่สเปนที่มันมีโบสถ์ทองคำเยอะๆพี่ก็ขนไปจากอเมริกาใต้ก่อนนั้นนะ ฮะหลักฐานมีที่นี่เดี๋ยวเราก็เข้าไปชมกันนะครับตอนนี้ก็ We go to the church.